คุณกำลังเข้าใกล้กับความโชคดีแล้วหรือยัง วันนี้แม่หมอจะมาขอเปิดพลังงานเป็นสื่อกลางในการสื่อสารให้กับทุกท่านได้เห็นทิศทางของห้าสัญญาณนี้ ว่า แต่ละสัญญาณนี้จะบ่งบอก กับคุณในเรื่องอะไร สี่ ห้า สัญญาณแรก สัญญาณที่สอง สัญญาณที่สาม สัญญาณที่สี่ และสัญญาณที่ห้า สัญญาณแรก ไพ่ สามเหรียญ สัญญาณ ของพลังงานแห่งการโหยหาความเงียบสงบ เมื่อใดที่คุณรู้สึกว่า ในช่วงเวลานี้ คุณได้เคยมีการสื่อสารได้เคยมีการเข้าสังคม หรือมีการที่จะต้องเผชิญกับผู้คน แต่ในขณะปัจจุบันนี้ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงในแง่ของการที่อยากจะขอเข้ามาในการดูแลจิตใจ หรือในการที่อยากจะพักเงียบสงบทางใจทางกายและใจของคุณ และสัญญาณนี้มันจะมาบ่งบอกในเรื่อง ของพลังภายในที่จักรวาลกำลังบอกว่า คุณควรที่จะได้ชาร์จพลังงานภายใน เพื่อที่จะดูแลตัวเอง เพื่อที่จะชาร์จพลังงานชีวิต ในการเปิดช่องทางดึงดูดข้อมูลที่พลังงานจะส่งเส้นทางมาบอกคุณว่า ขอให้คุณจงเตรียมความพร้อม และสัญญาณที่สอง ไพ่ หกดาบ เมื่อใดที่คุณได้หลีกหนีความวุ่นวาย แล้วได้พักสงบจิตสงบใจในการเพื่อชาร์จพลังชีวิตของคุณ ต่อจากนี้สัญญาณที่สองนี้ คุณจะเริ่มมีไอเดียที่กำลังผุดออกมาให้คุณได้เห็นจากการที่คุณได้ หลีกเลี่ยงความวุ่นวายต่างๆ เพื่อที่จะมา ชำระล้างจิตใจของคุณในการที่จะทำให้คุณได้มองเห็นโอกาส ได้มองเห็นทิศทางใหม่ๆ ที่คุณกำลังอยากจะไปใน จุดที่คุณมุ่งหวังไว้ และสัญญาณที่สองนี้ คุณจะเกิดไอเดียปิ๊งแวบ ไม่ว่าจะเป็นไอเดียปิ๊งแวบจากการที่คุณเคยมีเหตุการณ์อะไรที่ผ่านเข้ามา แล้วคุณยังนึกไม่ออก หาทางไม่ออก หาทางไม่เจอ เมื่อใดที่คุณได้ ชาร์จพลังของสัญญาณที่หนึ่งไปแล้ว คุณจะเกิดพลังงานของการปิ๊งแวบไอเดีย ไอเดียมันจะมาผุดขึ้นมาให้คุณได้เห็นกับการที่คุณได้รู้ได้เข้าใจกับเรื่องราวของตัวเอง และสัญญาณนี้ พลังของจักรวาลจะส่ง สื่อ มาให้คุณได้เห็นไอเดีย หรือได้เห็น กับช่องทางที่คุณกำลังจะนำพาไปสู่ ทางออกของคุณได้อย่างราบรื่น และคุณจะมองเห็นความเป็นไปได้ และสัญญาณที่สาม ไพ่เด็กถือถ้วย สัญญาณที่สาม ความบังเอิญที่รู้สึกดีที่มีความหมาย นั่นหมายถึงว่า อาการของเด็กที่กำลังมองถ้วยใช่ไหมคะว่าถ้วยเนี้ยมันเหมือนกับว่ากับว่ามีปลาที่กำลังโผล่ออกมาเห็น ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้คืออะไร นั่นหมายถึงว่าคุณเคย เจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่คุณเคยเห็นอะไรซ้ำๆบ่อยๆไหม อย่างเช่นบางคนอาจจะเห็นเป็นตัวเลข ตัวเลขตอง ตัวเลขซ้ำๆ หนึ่งหนึ่งสองสอง เจ็ดเจ็ดห้าห้า นะคะ อันนั้นอ่ะหมายถึงว่าตอนเนี้ย เปรียบเสมือนกับจักรวาลกำลังส่งสัญญาณมาบอกอะไรบางอย่างกับคุณ ถ้าบางคนที่มองเห็นตัวเลขแล้วคุณรู้สึกว่าตัวเลขเนี้ยมันมีความหมายนัยยะที่คุณรู้สึก นั่นหมายถึงว่า จักรวาลกำลังส่งเส้นทางคำแนะนำให้คุณได้ไปพบเจอกับเรื่องเรื่องนั้น หรือบางคนอาจคุ้นคิดคุ้นคิดมาหลายหลายวันละ แล้วเราอยากจะได้คำตอบแต่เราไม่เจอสักที แต่บังเอิญคุณอาจจะ เลื่อนผ่านมาเจอคลิปแม่หมอหรือเลื่อนผ่านมาเจอคลิปของใครก็ได้ ที่คุณอยากจะหาคำตอบนั้นน่ะ โดยที่คุณไม่ได้เรียกร้องอะไรนะ โดยที่คุณไม่ได้ค้นหาข้อมูลอะไรเลย แต่ข้อมูลนั้นน่ะ มันนำส่งมาให้คุณ นี่กำลัง บอกว่า พลังของจักรวาลกำลังส่งเส้นทาง การชี้แนะแนวทางเพื่อให้คุณได้ไปต่อกับสิ่งที่คุณกำลังเลือกเส้นทางนั้น มันบ่งบอกว่าทางที่คุณจะไป มันคือทางที่ใช่ ทางที่คุณจะไปถึง ขอให้คุณจงสังเกตจับสัญญาณที่แม่หมอบอกว่าหากคุณเคยมีเหตุการณ์นี้ นั่นคุณกำลังเข้าใกล้ถึงสัญญาณของความโชคดีที่กำลังดึงดูดมานะคะ และสัญญาณที่สี่ พักเพื่อฟื้น หมายถึงว่าอาการคุณต้องการที่จะพักฟื้นกับบางเรื่องที่คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ไม่ดี ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ ถ้าคุณเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาว่าเมื่อใดที่คุณมีอุปสรรค มีเรื่องที่ทำมา มีเรื่องที่ทำให้คุณกวนใจ หรือมีสภาวะอารมณ์ในการที่คุณมัวมีความทุกข์ แต่คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณควรที่จะหยุดคิด หรือคุณ พักเพื่อปล่อยวาง ทำให้ใจของคุณสบายและเบาลง และนี่ก็คือสัญญาณที่จักรวาลกำลังมาบอกว่า คุณกำลังยกระดับจิตวิญญาณของคุณให้สูงขึ้น มันคือสัญญาณที่จะทำให้คุณได้เปิดรับพื้นที่ว่าง เพื่อรับสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้น เพื่อรับสิ่งมหัศจรรย์ที่จะมาถึงคุณ และสัญญาณสุดท้าย สัญญาณที่ห้าก็คือ ไพ่เก้าเหรียญ กำลังมาบอกกับคุณว่า เมื่อใดที่คุณ รับมือกับโลกภายนอกได้ และคุณจะรู้สึกว่า เหตุการณ์ที่ผ่านมาที่คุณได้เคย สิ้นสุดลงจบลงกับเรื่องราวที่อาจจะมามีผลกระทบทางใจของคุณได้อย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะฟื้นฟูให้สภาวะจิตใจของคุณกลับมาแข็งแรงได้ทันที และสามารถทำให้สภาวะจิตใจของคุณเกิดปิติเกิดความสุข เกิดการที่อยากจะยอมรับกับในเรื่องนั้นเพื่อที่จะแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนพัฒนาให้มันดีขึ้น เมื่อใดที่คุณสามารถที่จะยกระดับจิตใจของคุณได้เมื่อไหร่เนี่ยแหละค่ะ มันคือสัญญาณที่ เส้นทางของจักรวาลกำลังส่งเส้นทางเดินแห่งความก้าวหน้า กำลังได้รับการจัดระเบียบชีวิตเพื่อให้คุณได้ มีเส้นทางสู่จุดที่ดีกว่าได้อย่างรวดเร็ว และนี่ก็คือ ห้า สัญญาณที่แม่หมอกำลังมาบอกให้คุณ หากคุณได้ค้นพบกับ ห้า สัญญาณนี้แล้ว นั่นหมายถึงว่า คุณกำลังได้เชื่อมต่อกับพลังแห่งความโชคดีที่จักรวาลกำลังจะส่งสัญญาณที่ดีมาให้คุณแล้วตอนนี้ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามคลิป ในวันนี้นะคะ